สวัสดีค่ะ ชื่อต้นนะคะศิริศักดิ์ชัยเทพนะคะ เป็นนักกิจกรรมอิสระนะคะ ด้านสิทธิมนุษยชน เพื่อคนที่มีความหลากหลายทางเพศ และก็พนักงานบริการค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการเป็นจุดเริ่มต้นในการทำงานใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เราก็จะต้องแบบว่าเขาเรียกว่ามีการสะสมประสบการณ์เนาะไม่ได้หมายความว่ามีแค่จุดเดียวแล้วก็จะพลิกมาเป็นนักปกป้องสิทธิ์เลยคงไม่ใช่ อาจจะเริ่มแบบสั้นๆอย่างนี้ค่ะ ตั้งแต่เริ่มแต่ตอนเด็กๆเลยนะคะ คือพี่เนี่ยก็จะแบบว่าโดนบูลลี่ในเรื่องของ3เรื่องใหญ่ๆก็คือ1ครอบครัวพี่เป็นครอบครัวแรงงานข้ามชาติมาจากเวียดนามเนาะแล้วก็2ก็คือความเป็นอัตลักษณ์ทางเพศ ของพี่เอง3ก็คือเรื่องของสภาพร่างกายก็คือพี่เป็นคนไม่มีผมตั้งแต่เด็กก็จะโดนบูลลี่มา3เรื่องเนี่ยด้วยกันก็เช่นเป็นอีกระเทยหัวโล้นอีกระเทยต่างด้าวอีกระเทยอัปรีอีกระเทยจันไรอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นคนแปลกในยุคนั้นอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดและกลายเป็นโรคซึมเศร้าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าแต่เราเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ดีจนถึงขั้นตอนม.ปลายเนี่ยฆ่าตัวตายมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยก็คือว่าพอกลับมาจากที่โรงเรียนเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนเปลี่ยนไปหมดก็คือว่าทุกคนก็แบบมาให้กำลังใจเรามาสอนการบ้านเราในช่วงที่เราหายไปจาก1เดือนนะคะมาทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าเราก็เลยเปิดตัววันนั้นเลยว่าเราเป็นกระเทยตอนนั้นคือใช้คำว่ากระเทยอย่างเดียวเนาะความรักเนี่ยมันสามารถทำได้ทุกเดือนไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะวันวาเลนไทน์แต่เผอิญว่า วันที่14 กุมภาพันธ์เนี่ยมันเป็นวันวาเลนไทน์เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวันที่สากล ที่ทั่วโลกยอมรับกันนั่นหมายถึงว่าทุกคนที่มีความรักสามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่ทุกคนสามารถมีความรักได้ค่ะรักก็คือรักรักไม่จำกัดเพศค่ะ ง่ายๆเลยค่ะความรักและการก่อตั้งครอบครัวเป็นสิทธิมนุษยชนของทุกคนไม่ใช่ของเพศใดเพศหนึ่งความรักก็คือความรักความรักไม่มีเพศไม่มีเชื้อชาติศาสนาและไม่มีสถานะทางผลเลือดฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลแบบไหนแสดงออกแบบไหนมีสถานะผลเลือดแบบใดเป็นเพศอะไรคุณสามารถมีความรักได้และคุณก็มีสิทธิ์ที่จะก่อตั้งครอบครัวได้ตามหลักการของสิทธิมนุษยชนค่ะและในปัจจุบันนี้นะคะการรักษาด้วยยาต้านไวรัสก็มีประสิทธิภาพสูงที่สามารถทำให้ผู้อยู่ร่วมกับเชื้อสามารถมีชีวิตยืนยาวและใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพเทียบเท่ากับบุคคลอื่นทั่วไปนะคะและที่สำคัญก็คือปัจจุบันนี้นะคะเรื่องของการกินยาเพรพกินยาเป๊ปหรือรวมถึงเรื่องของความรู้เรื่องของ U เท่ากับ U หรือการตรวจแล้วไม่พบเชื้อก็ไม่สามารถแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้ด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะการป้องกันโดยการใช้ถุงยางอนามัยยังเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่สามารถใช้ควบคู่กับเรื่องของ U เท่ากับ U ได้นอกจากการป้องกัน HIV แล้วยังป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วย ปัจจุบันนี้นะคะเรื่องของความรักและก็สิทธิในการก่อตั้งครอบครัวเป็นสิทธิที่ทุกคนสามารถทำได้และเป็นเรื่องที่ทั่วโลกและสากลต่างให้ความสนใจและประเทศไทยก็เช่นเดียวกันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักและทุกคนมีสิทธิ์ที่จะก่อตั้งครอบครัวได้ตามกฎหมายค่ะและที่สำคัญนะคะปัจจุบันนะคะเราก็ได้รับความร่วมมือต่างๆมากมายจากต่างภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนภาคประชาสังคมนะคะที่ร่วมกันผลักดันในเรื่องของสิทธิของคนที่มีความหลากหลายทางเพศและรวมถึงสุขภาวะทางเพศด้วยค่ะทั้งองค์กรภายในประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะประเทศไทยก็มีการเซ็นอนุสัญญาว่าด้วยเรื่องของสิทธิมนุษยชนหลายฉบับเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะเรื่องของอคติและการตีตราต่อผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV และคนเพศหลากหลายยังคงมีอยู่ค่ะอันดับแรกนะคะอยากจะพูดถึงเรื่องของการตีตราต่อผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV ก็คือ 1 เป็นคนที่น่ารังเกียจเป็นคนที่มักมากในกามเป็นคนที่ไม่สามารถมีลูกได้เป็นความเข้าใจผิดง่ายๆของสังคมก็คือว่าไม่สามารถ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ในสังคมเช่นกินข้าวร่วมกันไม่ได้เข้าห้องน้ำร่วมกันไม่ได้กอดกันไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้แต่ความเป็นจริงนั่นก็คือผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเพราะการแพร่เชื้อ HIV ไม่สามารถแพร่เชื้อได้ในการใช้ชีวิตประจำวันเนาะคุณต้องมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันเท่านั้นถึงจะสามารถแพร่เชื้อได้ค่ะนี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงนะคะมันก็เลยส่งผลต่อการมีอคติต่อคนที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV อยากมีลูกหลายคนจะบอกว่าอุ้ยอย่ามีเลยถ้ามีแล้วก็อาจจะทำให้ลูกนั้นสามารถ มีเชื้อ HIV ตามแม่ไปหรือเปล่าความจริงแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จากแม่สู่ลูกนี่น้อยมากในปัจจุบันค่ะเพราะว่ามีเทคโนโลยีและมีการให้คำปรึกษาจากหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยที่จะสามารถทำให้คุณแม่ที่อยากมีลูกในขณะที่ตัวเองก็มีเชื้อ HIV ได้สามารถมีลูกได้เนาะอยากจะฝากถึงนะคะผู้อยู่ร่วมกับ HIV นะคะว่าคุณไม่ได้อยู่อย่างเดียวดายยังมีพวกเรานะคะที่อยู่เคียงข้างและคอยสนับสนุนในทุกด้านทั้งในเรื่องของด้านทางสังคมจิตใจรวมถึงเราจะผลักดันนะคะด้านกฎหมายและนโยบายให้ครอบคลุมดูแลด้านสุขภาพของผู้อยู่ร่วมกับ HIV ในทุกมิติค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าอยากให้มองคนให้เป็นคนอย่างเท่าเทียมกันเวลาที่เรากรีดเลือดออกมานะคะทุกคนล้วนมีสีแดงเหมือนกันไม่มีคนเพศหลากหลายคนไหนไม่มีผู้อยู่ร่วมกับเชื้อคนไหนหรือไม่มีชาติพันธุ์คนไหนหรือไม่มี sex worker คนไหนที่กรีดเลือดออกมาแล้วเป็นสีชมพูหรือสีฟ้าหรือสีอื่นๆทุกคนล้วนเป็นสีแดงเหมือนกันนั่นหมายความว่าพวกเราเป็นคนเหมือนกันจงมองคนให้เป็นคนอย่างเท่าเทียมกันเพียงเท่านี้นะคะเคารพซึ่งกันและกันเราก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ